ลอย ไม่ได้ท่านเลยนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเรามา เที่ยวปราสาทกู่โพนระฆังนะคะซึ่งในประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่าที่ตรงนี้นะคะถูกสร้างขึ้นแบบศิลปะเขมรเนาะแล้วก็เป็นศิลปะแบบเขมรแล้วก็สร้างขึ้นถวายแด่องค์พระนารายณ์นะคะวิษณุนารายณ์นั่นเองเนาะนะคะในภาคหนึ่งเราก็ได้ปรับเปลี่ยนมา เป็นการสร้างนะคะเทวาลัยเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะด้วยนั่นเองซึ่งเราก็ไม่ทราบว่า ศิลปะแบบนี้นะคะมีอยู่ที่ใดของประเทศไทยบ้างเลยนำพาทุกท่านได้มาชมในพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นการสร้างก่อด้วยหินขึ้นมาน่ะแต่เราไม่รู้ว่าทำ ศาสตร์ของการบูชาพระนารายณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปแต่ข้างบนนี้มี5ปราสาทนะนี่ มี5หลัง อันนี้คืออะไรเนาะ มีขึ้นที่เดียวใช่ไหมนี่
อืม
ใช่
มีแค่นั้นเลย
เอาลองดูซิว่าถ้าน้ำหนักลงจริงนะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ถ้าน้ำหนักลงจริงก็น่าจะโอเคอยู่
ไม่ไหวยังไม่ถึง100ตอนนี้101 อยู่
เพื่อนำภาพ มาฝากทุกท่านนะคะ เป็น
เอากล้องวางก่อนไหม
<laughs> ความตั้งใจของอีฉันมากเลย
ใช้วิชาลอยตัว
<laughs>
โอ้ ใช้วิชาลอยตัว
แต่เขาไม่ทำบันไดนะ
เนาะแล้วขึ้นมาทำยังไงเนาะข้างบนเนี่ยจริง
อ๋อมีบันไดไม้เหรอ
ไม่
อ๋อ
บันไดมันคงจะไปแล้วล่ะ
อันนี้คือด้านบนนะคะด้านบนนี้จะอยู่สูงมากแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ5หลังที่ก่อขึ้นมาแบบนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นฐานแต่ด้านบนนี่น่าจะทำด้วยไม้จริงๆด้านบนนี้น่าจะทำด้วยไม้เนาะ
มันมีโครงเนี่ยมีรอยไม้อยู่มีรอย วางเสาไม้
น่าจะทำด้วยไม้แล้วก็น่าจะมีเทวรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเป็นแบบสักการะบูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้านในแล้วก็น่าจะนั่งล้อมรอบ นะคะถือว่าเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นถวายแด่องค์พระวิษณุนารายณ์หรือองค์พระนารายณ์นะคะตามที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้กรมศิลปากรได้จารึกไว้ด้านบนเนี่ยก็จะมี ลักษณะ อยู่องค์กึ่งกลาง นะฮะเป็นปราสาทประธานแล้วก็มีทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกก็จะเป็นปราสาท5หลัง ตั้งอยู่บนกองเนิน ดินเนินหินอันมหึมาซึ่งถือว่าเนินหินองค์เนี้ยถ้าจะสร้างอโรคยศาลเนี่ยก็สร้างได้แบบหลังหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะก็ถือว่า ในสมัยยุคเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะน่าจะมีการประกอบพิธีกรรมแล้วก็มีผู้คนขึ้นมาประกอบพิธีกรรมอย่างมากทีเดียวตรงนี้เนาะแล้วก็รับ แสง สุริยันจันทราอะไรต่างๆแล้วก็ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ แต่เราก็ยังมองไม่ออกว่าจะเป็นในลักษณะอย่างไรนะคะแต่ถ้าเราไปที่บาหลีอินโดนีเซียนะคะก็จะมีการตั้งฐานแบบนี้นะคะตั้งฐานแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็น5หลังนะคะ5หลังแบบนี้เหมือนกันแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยก็จะ ข้างล่างก็จะเป็นฐานหินนะคะข้างบนก็จะเป็นทำด้วยไม้นะคะแล้วก็จะมีปูด้วยผ้าผ่อนพรสบายต่างๆแล้วก็มีรูปสักการะนะคะมีเทวรูปสักการะต่างๆแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แทนเทพเจ้า เนาะ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็น ที่ตั้งหินขึ้นมานี่ก็น่าจะเป็น อะไร คือมันเรามองภาพไม่ออกว่าเป็นแบบไหนน่าจะมีการทำกราฟิกหรือ อะไรลักษณะอย่างนั้นนะคะโอ๊ย ไม่เคยออกกำลังกาย กระโดดขึ้นกระโดดลงครั้งเดียวหอบเลย นะฮะหอบเลย นี่เห็นไหมคะหินที่กองอยู่ด้านล่างนี่ใหญ่มากเลย ใหญ่แล้วก็ใช้หินนี่เป็นพันก้อนเลย เกือบเป็นพันเป็นหมื่นก้อนเลยนะคะนี่ นะฮะเป็นพันก้อน นะ ซึ่งเรามองไม่ออกว่าเมื่อสมัยนั้นเขาเป็นยังไงอะไรแบบไหนเนาะหรืออาจจะเป็นฐานศิวลึงอาจจะตั้งอยู่ข้างบนก็ได้นะ ฐานศิวลึงแต่ว่ารูปที่เขาขุดได้ที่ขุดได้อยู่ที่นี่ก็คือ มีพระกรก็คือมือของเทวรูปนะคะที่ถือจักรถือ คาถาถือดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือสังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าจะเป็น รูปเคารพขององค์พระนารายณ์ เป็นพระนารายณ์นะคะก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะเป็นการตั้งขององค์พระนารายณ์หรือไม่อย่างไรเป็นที่บูชาหรือไม่อย่างไรก็สันนิษฐานจากรูปเคารพที่ปรากฏอยู่แล้วก็ขุดได้ตอนบูรณปฏิสังขรณ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะก็ทำให้เราทราบเพียงเท่านี้ นะก็วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาลงพื้นที่นะคะในการศึกษาหาความรู้นานาสาระท้องถิ่นนะคะจากยโสธราสิริภาประภากรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ยโสธราด้วยนะคะเวลาไปที่ใดดีๆนะคะก็จะได้นำพาเอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชมสวยๆงามๆนะคะเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปจะได้ไปปราสาทเบนเตเมนเจยนะคะแล้วก็ไปปราสาท หลายๆแห่งของราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็จะได้พามาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างสวยงามนะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ